วันนี้อันจะพาทุกคนไปอัปเดตน้องมิร่ากันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะน้องยังเป็นโครงอยู่เลย ชิ้นส่วนของน้องนะคะ บางชิ้นส่วนเนี่ยก็เป็นสนิมนะ แต่ช่างก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แต่มารอบนี้นะคะ น้องเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตน้องกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมรถมิร่ากันนะคะนี่ อันนี้คือชิ้นส่วนที่ถอดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านกัน
Okay.
อันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ที่เรามาหาน้องมิร่าเนาะ อันนี้เป็นของเดิมๆนะคะ ที่ถอดอันเก่าออกเนาะ นี่ จะมีประตูนะคะ กระจกเครื่องเสียงต่างๆเนาะ แล้วก็มีโช้คด้วยนะ มีพรมปูพื้นด้วย สภาพเยินมาก เดี๋ยวเราไปดูน้องกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นการมาเยี่ยมน้องครั้งที่2นะคะ ใส่เครื่องไปหมดแล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ นี่สวยมาก รายละเอียดนี่กริปเลยเนาะ เปลี่ยนน็อตสกรูอะไรใหม่หมดเลยเนาะ เครื่องใหม่เลยนะคะ ไฟก็ดวงใหม่นะคะ ทุกอย่างใหม่หมดเลย <laughs> อันนี้เป็นล้อนะคะ ล้อสวยมาก นี่ย้ายไฟเลี้ยวแล้ว ก่อนหน้านี้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ น่าจะประมาณนี้เนาะ แต่เนี่ยย้ายมาตรงนี้ไว้ข้างหน้าเนาะ กระจกมองข้างใหม่ด้วย นี่ กระจกหน้าก็ของไดฮัตสุเลยเนาะ เป็นของมิร่าโดยตรงเลยนะคะ นี่ โดยรวมของน้องก็ โอ้ไปได้เยอะแล้วนะ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย ประมาณ 80% ได้
แล้วประเด็นคือว่าคนจะตายแบบนี้เลย
ถ้าล้อใส่มานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก
แต่ผี
ใส่ขอบกระบะหมดแล้วนะ เนียบมากเลย มาคราวที่แล้วนะคะ ยังเป็นโครงอยู่เลย ยังไม่มีเครื่องมีอะไรนะคะ มาตอนนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลองเปิดประตูดูก่อน นี่ สวยมากเลย กระจกตรงประตูนะ ก็เป็นของไดฮัตสุหมดเลยนะ นี่ ฟอร์ไดฮัตสุมิร่านะคะ สวยมาก ของแท้แน่นอน ว้าว คอนโซลนะคะ อันนี้น่าจะทำสีเฉยๆเนาะ อันนี้น่าจะทำสีเฉยๆ นี่ อันนี้ก็เป็นมิร่าอีกคันนึงนะคะ ที่เขาทำอยู่เนาะ อันนี้เป็นทรงแบบคลาสสิกนะคะ นี่อีกคันนึง สวยมาก ทุกอย่างดูมินิไปหมดเลย <laughs> อันนี้เป็นกระบะหลังนี่คือแบบมีแค่นี้เองนะ นี่ดูภายในของคันขาวกันเนาะ อันนี้คือกำลังเริ่มทำนะคะ น่าจะยังไม่เสร็จ นี่ภายในเขาเก็บสีเนี้ยมากเลย โอ้ยมีซันรูฟด้วย เพื่อนๆดูสิ นี่ คันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ อันนี้ดูเล็กปุ๊กปิ๊กไปหมดเลย สวยมาก นี่วันนี้เรามาเอาอันเก่าของรถที่เราถอดออกนะคะ เราจะเอากลับบ้านกันนะ นี่
ผมว่าไอ้ถึงก็จะพ่นดิดเด้งก่อนนะก็ต้องเอาไปล้างไงเนี่ย
อ๋อจะพ่นสีได้ครับต้องบอกก่อนนะ น่าจะพ่นอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ ยังได้นิดนะครับ
ไอ้ประเด็นนี้อันเห็นก็เบี้ยวเบี้ยวนี่มันมีแล้วเนาะไอ้เนาะ
อย่างครับเรื่องอะไร
เบี้ยวที่มันตัวถังมันบิดมันอย่างนี้
อ๋อมันมีแล้วครับเพราะว่าเคลียร์หมดแล้ว
งามแคทเลยเนาะ
ครับ เพื่อไปประกอบเครื่อง ติดเครื่องแล้วเราก็ไป หุ้มเบาะหุ้มภายใน
โอ
เครื่องในแอร์
้
จริงๆอ่ะแต่ว่าไปนี่ก็เสียดายหน้าคลาสสิกขนาดนะ
<laughs>
เพราะว่าตอนที่มาทำอ่ะกะ4 เดือนเนาะ แล้วก็สตางค์นี่นะเอาไปมาเติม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 บานนี่ก็
ถ้าคิดมันจะง่ายนะ
นี่มีหน้าคลาสสิกโชว์ตัวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าคลาสสิกกันนะคะ นี่ ว้าว
อ๋ออันนี้ของกันนี่ไหมก่อนไอ้
นี่ครับ
นี่
ไอ้นี่สีมันสีขาวเพราะว่าสีมันใช่ขาวนะ
อ๋อนี่สีออก
ออกเทาๆได้
ออก
ขาวครีมเหรอ
ครีมออกเขียวๆครับ
แม่น
จะมาขาวถ้าแบบ ถ้าลบแถมก้อนหนึ่งมันจะสีขาวทำยังนะ
เออแต่งามอยู่งาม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 
อันนี้มันโป่งอ่ะอันนี้มันโป่งหน้าโป่งหลัง
แต่ไอ้โป่ง แล้วแต่ก็แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่คนชอบครับ
นะแล้วไอ้ชอบ
แต่เอาทำยากนะ
โปร่งนะคะตรงหน้าโปร่งหลัง
นี่รถคนเราเข้า
แต่ผมซ้ำหมูโป่งให้
มันแล้วแต่คนชอบบางคน
ผมตั้งหลังผม original นะ
นี่
แต่ถ้าแหมก้อนหนึ่งมันก็ มันก็ทรงเนี่ยแต่ว่ามันก็แต่งหน้าแต่งไปได้นะ
ครับ
แต่จะ หรือว่าทรงเหลี่ยม จะมามีโป่งนะ
ครับ
มันมีโป่ง
เห็นได้การนั่นต้อง
ทำยาก
สู้ให้ได้นะนะ อันนี้ก็เดิมๆจาก
นี่งานแบบ
งานอยู่เนาะ
มันยังได้ขัดสีแล้วขัดเงาอย่างนี้หรอ
อันนี้ที่ไอ้ส่งสีสเปรย์มา
อ๋ออันนี้คืออันเก่าแต่ทำสีใหม่เฉย
แม่นแม่นแม่นที่ส่ง
ของเดิมตีรถกะ
แม่นแม่น
อันนี้ของที่รถ
ครับ
แต่มันดูมาเลยตะกี้น้องก็เลยถามว่าอันไหมว่าอันเก่า
เราพวกสีใหม่
แล้วกามีไหนมั้ง
การไหน
กาไดฮัตสุ
น่าจะลืมกะน่าจะลืมพ่นกะ
นะครับ
น่าจะลืมกาน่าจะลืมพ่น
กาตรง
ปิด
มันจะมีช่องปิดตรงนั้น
แต่น่าจะนี่อยู่
มันเดียวก็ทีหลังครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยไหม้หมดเลยนะฮะ
แน่อันนี้อะอย่างซินก็เขาว่าอย่าง
เนี่ยนี่ไหม้หมด
ใช่
งานละเอียด
ไม่ยังขอบ
แม่น
งานละเอียด
ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วกันเนาะ
มันต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับว่าสีใหม่
ครับ
แม่นแต่อันเนี้ยมันจะมีลายตรงหลังคาหน่อยนะ
ไหน
ต้องมาดูหน่อยเนี่ย
อ๋อลายไหน
ไม่ได้เก็บตะกาต้องไปดูฝั่งปุ้นไปดู
วันหนึ่งปิดหมา
ต้องมันเนี่ยนะ
อุ๊ยกลัว
หมดแล้วอันหมดแล้วผมไปอูนะว่าบอกครบโดนไปสองเที่ยวไอ้
เห็นก็ นี่ก็
เออแม่นสนิมหน่อย
เป็นสนิมหน่อยนะพี่
อ๋อไม่ไอ้ไปอยากเก็บสีอยู่มันเนี่ย
อืม
มันก็ไอ้เนาะต้องเก็บอยู่เนาะ
อืม
แต่ละหวดเพิ่งเห็นหน่อยแน่เลยครับ
โอเคไปลองอธิบายเครื่องหน่อย
ต้องเก็บละเอียด
ตอนนี้นี่กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ให้เปิ้ลบอกว่าน่าจะ80%ไอ้เนาะ
ถึงก็
ก็70เนาะ
70เลยค่ะ
ต้องทำภายในไวริ่งสาย
อืม
ตอนนี้ส่งสายกรุงเทพ
นี่
ไอ้เปิ้ลกับเราฟังอยู่ก็ <laughs> จมผมฟังอยู่
สีเหลืองมันแง่ครับมันมีใต้ตรงนั้น
แล้วไอ้เปิ้ลว่าไอ้น้ำไอ้กับเปิ้ลบอกว่าบางงามไอ้เลยเปิ้ลบอกว่าโอเค
อะอย่าง
อันนี้ผมจะแถมเพื่อแบบสีจะพ่นสีเหลืองเพื่อเราจะแถมสีดำเพื่อนะ
อันนี้เหรอ
ไอ้แล้วมันต้องพ่นมันต้องพ่นสีก่อนเนี่ย
เอามาพ่นแล้วครับ
มันก็ได้อยู่เนาะ
ประมาณนะครับ
มันก็ได้เนาะ
ถ้าดำเรื่องมันบางแง่
อ๋อโอเคครับไอ้เป็นหนังเดี๋ยวผมก็นี่
ของเดิมอยู่แบบนี้
นี่โดนกระจก
เหมือนประตูมันตกหน่อยกับไอ้
อ๋อเดี๋ยวต้องไปตั้งไว้ครับ
มึงอ่ะ
ถ้าเวลาเอาแบบกรอบนะ
ครับ
เดี๋ยวช่างมันจะ ต้องไป
อืม
นี่เหมือนกัน
อืม อืม เหมือนนี่หน่อยได้นะ อืม ไอ้ครับแล้วถ้าแก้นี่เห็นหน่อยมันยากกว่าครับไอ้
นะครับ
ก็เนี่ยครับ
อ๋อ
มันบอกว่านี่มัน หันทีกันนะ
อ๋อครับเดี๋ยว
เนาะ
เราจะมาเก็บทีหลังนะครับ
ครับครับ
เพราะว่า ต้องเก็บรายละเอียดอุปกรณ์มาต่อที่มา
ต้องเก็บงานอีกทีนะคะตอนจะมาเอารถอีกทีเนี่ยต้องมาตรวจสอบรายละเอียด
แต่ดูทรงงามอยู่นะ
มีแบบเสริมจมูกให้น้องนะดูสิ
โอเคอันตีกันหนักรบกวนไอ้เหมือนละ
อันนี้คือ
ยิ่ง ยิ่งพอยิ่งหันได้ ยิ่งเหมือนนะ
<laughs>
เหมือนมาก
ไออันนี้คือ สีที่ไอ้ให้เลือกอะ
เออแม่น
แล้วไอ้ตอนนั้นที่น้องเลือกไอ้
เราเลือก บอลนอเลือกสีแดง
อันนี้เหรอ
เอออ่ะเลือกสีเนี้ย
ไอ้เป็นคนเลือกเหรอ
เออ
แล้วไอ้ชอบอ๋อ
แต่ไอ้ชอบสีดำ
เออ
ไอ้ชอบสีดำหมดเนี่ย
เอาเหรอ
แม่นดำไอ้ชอบดำหมดเลยไอ้ชอบ
ที่อันนี้ก็คือพ่นทรายใช่ก่อ
แม่น
ทั้งสีขาวกับเหมือนเครื่องเดียวเหมือนเดียวแล้วสีแดง
อ๋อไอ้ตัวในรถตะเกียคือที่หุ้มนี่มันก่อเป็นท่อ
อืม แปลงอันเนี้ย
อืม
เซ็ต2,000 กว่าบาทนะ
สวยมากเลย
แต่ของไอ้แหมโคนอ่ะที่เพื่อนไอ้จึงอ่ะ อันเนี้ยใส่ว่างๆนะมันวนคัดกันได้นะ
อืมเหมือนเป็นโครเมียมไหมอ่ะ
แม่น
เพราะมันอาจจะมีขายอาจจะเปลี่ยนนะมันอาจจะมีแบบชุดของมันนะครับ
เปลี่ยนไม้เซ้งเนาะ
อืม
ครับแม่ มันจะมีชุดของมัน
อืม
ที่เป็นของเมียมานะ
อันนี้อันทำเซ็ตเพื่ออยากจะล้างเครื่องอย่างของผมอยู่นะไอ้เนาะ
ครับผมมันต้องมาเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ
ถ้าอันนี้เหมือนเปลี่ยนกะพี่อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เอออันนี้ของเดิม
อันนี้เป็นของเดิมหมดที่รถมาครับ
เดี๋ยวมันจะปิดเดี๋ยวมันจะนี่ปิดอยู่จิ้งหรีดปิดอยู่
มันจะ
แล้วมันจะมาเป็นสนิมเพิ่มกะ
มีฝามีปิดครับ
ก็มันลงไปแล้วอ่ะเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นอย่างไร เป็นยัง
แล้วอันนี้คืออะไรอย่างอ่ะ
เป็นได้อยู่ อันนี้หม้อน้ำไง
อันนี้ที่ระบายความร้อน
แม่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีแผงแอร์แผง
เป็นเหมือนที่ซิงค์
มูนี้สั่งจุบมูนี้สั่งจุบหมดแล้วเนี่ย
ชุบกันสนิมโครเมียมอะ
ชุบผม ชุบผมเนี่ยแม่น แต่อยากจะชุบซิงแต่ว่าอัน น่าจะเขียบน่าจะนี่ไอ้กับบอกหูเรื่อง
อืม
อันหูนี่เหมือนหู handmade ไม่กว่าไอ้เนี่ย
ครับ
<laughs> อันนี้คืออะไรเอาไว้พัดลมเหรอ
หูหม้อน้ำ
เอาหูมาน้ำ
หูนี่ไง
อืม นี่โดยรวมก็สวยมากเลย อันนี้ก็คือเป็นหลังกระบะนะคะก็
อันนั้น ก็ทำบ้านก่อน บ้านกับทำมิร่า
คือของเราเนี่ยตัดจากแคปนะคะเป็นกระบะ
แต่ว่าในบ้านญาติกัน
คือจะได้นั่ง
อู้กันยาก
คือจะกลายเป็นรถสองที่นั่งนะคะแต่รถคันนั้นอะ
มาแล้วผมมางานโต
ที่มันกระบะมันเล็กอะก็เพราะว่ามีแคปอีกทีนึงก็คือ
มาเดือนแล้ว แต่มาได้มา
จริงๆก็สภาพเหมือนตอนที่รถสีเหลืองของเราอะมาใหม่ๆเลย เนี่ยแต่เขาไม่ตัดเนาะเขาทำเป็นแบบเนี่ยอย่างนี้เลยอันนี้เน้นแบบ
อย่าง
เดิมๆนะคะไม่ได้เปลี่ยนหน้าเนาะเพราะว่า เน้นแบบชอบตูดเหลี่ยมๆ
อันนั้นเราได้อันนี้ผม
<laughs> นี่
ตกลงรถไป
แต่ทุกอย่างเนี่ยคือส่วนมากเนี่ยอุปกรณ์ทุกชิ้นอะเขาเปลี่ยนใหม่เกือบทุกชิ้นเลยเนาะ สั่งมาใหม่หมดเลย กระจกเอย
ปาน้องอันปะ
เกียร์เอยแผงหลังทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวไว้วันหน้าค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ
เดี๋ยวต้องตั้ง
เดี๋ยววันนี้อันขอตัวกลับก่อน
ประกอบ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย